เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเฮ้ยหนีหนีหนีโอ้โห ที่บ้าตาย เราแบ่ง part ได้เยอะๆครับ อุ้ย แบ่งได้3 part แล้วนะครับเนี่ยแต่ก็ตัดคลิปเยอะครับ นะครับ part แรกก็เป็น part ที่เกี่ยวกับการบ่นเรื่องดราม่าอะไรไปครับ part หลังๆนี่แทบจะไม่คุยอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีเรื่องคุยครับถ้ามีเรื่องคุยอะไรเงี้ย ดูงี้มาอัดตอนหัวร้อนก็ดีครับจะได้มีเรื่องคุยเยอะนะครับ คนดูแบบโอ้แบบมาหัวร้อนเนี่ย หัวร้อน gaming ด้วยนะ โอ้ มีชั้น4อ่ะ มีชั้น4ด้วยนะครับ ชั้นสุดท้ายคือชั้น4นะครับ ไม่มีอะไรในชั้น3เลยนะครับ ผมบางคนสงสัยอีกแล้วนะครับ บางคนสงสัยว่าชั้นดูยังไงนะครับไม่มีไม่ดูไม่ได้ครับ ผมมโนขึ้นมาเองนะครับว่ามันมีชั้น1ชั้น2นะครับ โอเค ยังไม่ไปเราสำรวจเลวินนี้ให้ครบก่อน เราลงมาจากชั้น5ไม่ใช่ <laughs> ชั้น5มาจากไหนวะลงมาจากชั้น4ใช่ไหมครับโอเค มาครับ โอเคครับเราได้เหล็กนะครับ คอสไปใส่นะครับ เราต้องดูบนหัวด้วยนะครับ เราเผลอลืมขุดไปเงี้ย นี่ครับมีเหล็กบนหัวมีถ่านบนหัวนะครับเราขุดหน่อยแล้วกัน ถ่านของชั้น4นะครับ ชั้น4นะครับ เราก็ขุดไปเลยแล้วกันนะครับ ชั้น4หรือว่าชั้น3เนี่ย นะครับ ยังไม่คราฟนะครับ ตัวคราฟอยู่ไหนเนี่ยผมเอาไปวางไว้ตรงไหนวะเนี่ย ขุดไปก่อนแล้วกัน โอ้ผมไปหาตัวคราฟก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ตัวครัชตัวครัชตัวครัช ตัวครัชตัวครัชอยู่ไหน อุ้ยตกนะครับหิวหน่อย หิว โอเคนะครับ โอเค ผมต้องเลือกมาสัก4อันนะครับ มันก็ได้ไม้แค่2อันนี่นะ เดี๋ยวผมว่าผมสำรวจไอ้เลวีนี่ผมกลับแล้วครับ กลับบ้านแล้วรักรออยู่อู้เป็นยังไงโต๊ะครับ โอเคครับงั้นเราก็ มีอะไรไว้ทำบางอย่างมี ของไว้ทำ โอเคโต๊ะครับนะครับ เนี่ยครับสาเหตุที่ผมยังเก็บที่ขุดอันนี้ไว้อยู่นะครับที่ขุดหินนะครับเอาไว้ อย่างจำเป็นนะครับ แล้วเราจะอันนี้ออกมาทำไม โอเคครับเราได้ที่ขุดเหล็กเพิ่ม โอเคครับขวานขุด ใส่เพิ่มอัดเข้าไปเรื่อยๆครับ เรามาจากไอ้นี่ใช่ไหมข้างบนนั้นนะครับ ทิ้งไว้นะครับ อุ้ยเกือบตก ตึบตึบ ตึบโอเค มา ต่อ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมสำรวจถึงนี่แล้วถึงสุดแล้วล่ะ เอาทอสมาวางเหมือนเดิมแหละ อยู่กัตนา โอเคคือชั้นนี้แหละครับชั้นสุดท้ายแล้วชั้น3นะครับชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีชั้น4แล้วนะครับ ชั้น4มันมืดนะครับ เราตอนนี้เป็นเลวีน3ชั้นนะครับ บางคนบอกถามนะครับดูชั้นยังไงครับ ก็มโนเอาครับก็พูด <laughs> เป็น 4-5 รอบเลยครับเรื่องอีกบางคนถามดูชั้นยังไงเนี่ย โอเคครบนะครับโหดจริงจังเกลม จริงจังเกลมเลยนะ โอเคครับมา เราไปที่ อะไรอะที่เนี้ยข้างล่างกันนะครับ โอเค ไปเอาถ่านเอ้ยใช่ไปเอาเหล็กนะที่เราเผาไว้ เราก็จะกลับบ้านกันนะครับ เผาต่อดีไหมไม่อะไม่เอาครับไม่เผาแล้วเก็บมา โอเคครับเราได้ของมาเต็มเลยนะครับได้เหล็กมาโอ้โหเยอะครับ โอ้โหเยอะครับได้ทองได้ ถ่านนะครับแต่ไม่ได้เพชรเลยดีกว่านะครับ สำรวจแต่เลวีนนะครับ part นี้เราคือเน้นสำรวจครับเน้นแบบไม่ได้เน้นหาแร่ให้ครบอ่ะคือแบบเน้นแบบคือบางคนแบบเจอเลวินเดินผ่านอะไรเงี้ยครับ เจอเลวินเดินผ่านเลยนะครับ เพราะมันไม่จำเป็นจริงก็จริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องจริงครับที่เลวินไม่จำเป็นก็เลยต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจบอกรัก แอบรักเธอแค่ไหน เพราะเลวินไม่เจอนี่ไงไม่เจอเพชรครับ ก็เลยไม่จำเป็นนะครับไม่เจอ redstone ด้วยนะเพราะตอนนี้อยู่ที่ F เท่าไหร่ อยู่ที่ Y โอ้โห47นะครับ เลวินที่อยู่ เฮ้ย แป๊บนึงสลาม ข้างบนนี้ ข้างบนนี้ มั่วครับไม่ได้ไม่ใช่มี อะไรนะครับแค่มั่ว มั่วถูกไหม ถูกด้วยครับเจอตัวเขียวเหมือนสลามเลย อุ้ย โอ้โห แจ็คพอตนะครับสลามไม่เจอ ดูเจอแจ็คพอต เอาไฟมาจุดด้วยกันนี่นะครับ โอ้โหขุดเลย แต่ไม่ได้กล่อง ไดโอไลท์เนี่ยทิ้ง โอเคครับไม่มีอะไรอุ้ยทานไอ้เหล็กนะครับเฮ้ยตัวอีแมงมุมบ้าไอ้ไม่ใช่ไอ้ค้างคาวบ้าไอ้โอ้โหแย่มาก เราไม่ไปต่อครับ ไม้เราเหลือ2อันนะครับงั้นเรามาทำนี่หมดเลยนะครับสติ๊ก คราวหน้าต้องเตรียมไม้มา64อันแล้วครับเนี่ยไม่พอจริงครับ ถ้าจะลุยเยอะๆครับเราต้องเตรียม64อันนะครับ อู้ ยิงแมงมุมยิงแมงมุม เฮ้ยกด F3 มาดูไม่ได้กด F1 ทำไม โอเค เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเฮ้ยหนีหนีหนีโอ้โห จีบ้าตายนะครับจีบ้าตาย ตายตรงไหนวะเนี่ย creeper โอ้โห3ตัวติดจะบ้าเหรอ4ตัว โอ้โหแล้วแบบมาตายตอนนี้ด้วยนะ อุตส่าห์ไม่ตายตั้งนานนะครับ hardcore ผมเล่นไม่ได้ชัวร์ครับ กากขนาดนี้นะครับจะเล่น hardcore ได้อย่างไร โอเค ถูกไปเลยครับ 1,000เราต้องไปทำให้เรากลับมาเป็นเศรษฐีอีกครั้งนะครับ โอ้อยู่กาตานะ ตรงนี้ครับตรงนี้ ไปครับ จำทางได้ไหมบอกเลยไม่ได้นะครับ จำทางได้ไหมบอกเลยไม่ได้ บอกเลยว่าไม่ได้นะครับตอนนี้เริ่มหลงแล้วเราต้องไปได้ภายใน5นาทีนะครับ5นาทีเราต้องไปให้ถูกนะครับ เราต้อง ทำให้เราไม่หิวตายก่อนด้วยนะครับ เราต้อง อะไรครับถือว่าอะไรที่ยากมากนะครับ แต่เราก็ตอนนี้เราเจอแล้วนะครับเราเจอแล้วนะครับเราเจอแล้วนะครับ เราอยู่ใกล้ๆจุดเกิดเราอยู่ใกล้ๆจุดที่ ไอ้นี่เลยนะครับจุดที่จะขึ้นนะครับทางขึ้นเลยนะครับ เราจะเดินไปก็จะเจอ spawn monster นั่นเองนะครับ spawn monster โอเค ตกใจนึกว่าไม่ได้ยินเสียงนะครับ ผมชอบไปทดลองเสียงกาลิน่านะครับ แล้วผมก็ชอบ on ในห้องกาลิน่าไว้ทิ้งไว้เรื่อยๆครับคือ นะครับ คือทิ้งไว้ครับจะได้คุยกับคนในแก๊งนะเผื่อบางคนเขาก็ เข้ามานะครับ ปุ๊บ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  เอา ตายครับ ตายนะครับตายนะครับ เนี่ยทานเก็บ มานี่มากิน หิวแล้ว โอเคครับไม่มีอะไรแล้วนะไปเรากลับโลกกันดีกว่าครับเรากลับบ้านเรา เวลไม่มีแล้ว นะครับตอนนี้เราช่างมันนะครับเรา7เวลไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นทางกลับแล้วว่าเราจะไปเจอ creeper 4-5 ตัวนั่นนะครับ เป็นอะไรที่แย่มากนะครับ ผมนี่จอห์นซีน่า ไม่ทะเลอะไรเว้ย ไม่ทะเลอะไรไม่ทะเลอะไร นะครับ คลิป หรือซอมช่างมันปล่อยไป You get that now You get that now You got โอ้ เหล็กมา โอเคครับมา ครับ เรากลับไปยังเศรษฐีนะครับ เรากลับมายังเศรษฐีนะครับผม ตอนนี้ เรากลับมายังเศรษฐี เราขึ้นมาจากเมืองได้แล้วนะครับ เราไปทางนั้นนะครับ คนทางนั้น โอเคเราจำได้ในถังนะถังนี้เนี่ย ไม่ดิบ่อน้ำแล้วก็บ่อลาวาสองอันนี้นะครับ กลับบ้านครับกลับบ้านกลับบ้านครับกลับข้าวครับกลับบ้านครับกลับบ้าน กลับบ้านครับกลับบ้านคล้ายๆกับข้าว ตีตี จะเช้าแล้วจะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว กลับบ้านครับกลับบ้านนั่นไงเจอแล้วครับเราเห็นแล้วบ้านเรานะครับ เวลเสียงอะไรไรโอ้โหแม่งอย่าพูดถึงเรื่องนั้นเลย ปล่อยมันไปเถอะ ก็ว่าลืมอะไรลืมโล่นี่เองนะแต่เราลงเหมืองไม่ต้องใช้หรอกโล่เลย โอเคครับ โอเค โอ้โห กลับมาอย่างเศรษฐี กลับมาอย่างเศรษฐีหรือยาจกกลับมาอย่างเศรษฐีนั่นเอง ทีครับ เหล็ก ไล่เก็บให้หมดครับ เก็บไปให้หมดครับแล้วรอให้หยิบมาอีกที เรามือไปต่อยได้ครับ ต่อย ไอโล่เราเนี่ยลืมเอาไปครับแม่ง แต่ก็ไม่ได้สู้เลยมากครับไปขุดเหมืองอย่างเดียว มีที่ขุดเหล็กด้วยนี่หว่า เราเก็บไปให้หมดทุกอย่างนะครับเราหยิบมา หยิบไอ้ที่จำเป็นออกมานะครับ อันแรกนะครับขวานนะจำเป็นนะนี่ออกมานะครับจำเป็นนะนี่ก็เอามาครับจำเป็นนี่ไปใส่ ในนี่นะครับแล้วนี่ก็จำเป็นนะครับนี่ก็เอามานะครับ จำเป็นนะครับไอ้มัดรูม มาปลูกสัก อันหนึ่งแล้วกันนะทองเอาไปเผาครับเอาไปเผาครับ ได้ดี โอ้บนมิวเต็มเลย กันพาวเดอร์น้ำนะครับจำเป็นนะเอามา สตริงนะครับ ตอนนี้เรามีของแร่เต็มนะครับ part ต่อไปเราจะหาอย่างอื่นทำแล้วนะครับไม่ลงเหมืองแล้วนะครับ หิน เอามาแล้วนะครับเอาไปเผานะครับเพื่อเราจะไปสร้างใช่ฟาร์มเพราะฟาร์มเอาหินไปเผาแล้วกัน นะครับจะได้ทำฟาร์มนะครับฟาร์มจากหินเนี่ย stone brick นะครับ ดินด้วยนะครับไป part หน้านะ part หน้าทำนะไม่ใช่ part นี้ โอเครั้วนะครับ โอเค คราวนี้ขวายออกมา อ๋อพั่วหายอ่ะ พั่วยังอยู่ป่ะ เนี่ยพั่วนะครับโอเค ตัวคราฟนี่เรา เอาวางไว้ตรงไหนดีตรง นี้แล้วกันนะครับแล้วเราก็เตาเผาแล้วก็ เตาเผาวางไว้ตรงไหนดี อยากจะทำแบบไอเนี่ยมุม บ้านเล็ก <laughs> บ้านเล็กเกินไปครับจะทำมุมแบบ มุมกับข้าวครับกับข้าว อาหารโอเค ชั้นบนเราเป็นนี่ครับเราเป็นชั้นเก็บของนะครับ บ้านแม่งเล็กเกินไปครับเน้นสวยงามเกินไปครับ ไม่ใช่สไตล์ของดาว โอเค ครับบ้านมันจะมืดแล้วนะครับ มาเผาเหล็กอันนี้เผาถ่านเผาทองนะครับ มีปลูกเห็ดไว้เลยกันนะครับ โอเคครับก็สำหรับ part นี้นะครับเราก็ จบกันนะครับไม่รู้กี่ part แล้วนะครับแต่ว่า ก็สำหรับนี่เราก็จบเพียงนี้นะครับผมว่าผมคงได้คลิปไปดองเพิ่มนะครับอีกเยอะเลยนะครับ ก็โอเคครับก็สำหรับ ช่วงเวลานี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ช่วงเวลาต่อไปนะครับ ก็ ขอให้โชคดีมีชัยใน โลก เหลี่ยมเรียบนะครับโอเคนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงนี้ครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะ part หน้าเราจะทำอะไรกันนะครับ เราจะไปทำ นั่นนะครับเราจะเปลี่ยนเราจะทำให้รูทำให้ตรงนั้นนะกลายเป็นฟาร์มนะครับ ตรงนั้นนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยที่เรามองไปนะครับ เราทำให้มันกลายเป็นฟาร์มกันนะครับเราจะย้ายตรงนี้ไปไว้ข้างในนั้นนะครับ โอเคครับก็ อ๋อใช่ลืมเอาโล่มานี่เอง โอเคครับก็ เอาอะไรเอาหินถือเอาทอสดิทอสครับ ทอสมาถือไว้นะครับ แล้วยืนถ่ายกับเหมืองไอ้นั่นอ่ะ เราต้องวิ่งไปเหมืองไอ้นั่นอีกแล้วนะครับ ลืมเลยว่าต้องถ่ายรูปด้วยนะครับนะครับเอาถือนี่นะครับแล้วก็ที่ขุดนี่ นะครับใช่ รู้แล้วว่าเราจะทำอะไรดีนะครับ ก็กำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำอะไรผมลืมอะไรบางอย่างนะครับ ชุดเกราะนะครับ ผมลืมของสุดแสนจะสำคัญนี่ได้ยังไงนะครับ นี่ของสำคัญมากเลยนะครับใน Minecraft ครับกางเกงทำไม2อันวะเนี่ยช่างมันแล้วกันครับเหล็กเรามีเยอะเกินไป โอเคครับเราเอากางเกงนี้ไปเก็บแล้วกัน แล้วเราก็เอาเหล็กไปเผาเอาหินไปเผานะครับ โอเค โอเคอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะวิ่งกลับไปที่นี่แล้วกันนะครับ ที่ นั่นน่ะไอ้ที่แสนฮันซานะครับ อุ้ยบุกปักทำไมล่ะ จะกลับไปที่ไอ้ เมืองแสนฮันซานะครับ ที่เราไปผจญเมืองผจญภัยมากันนะครับ เราต้องลงไปถ่ายภาพเลยนะครับ3ภาพนะครับ เดี๋ยวผมไปแคปจากในคลิปเอานะผมไม่ถ่ายเองหรอกนะครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยตายตาย โอเคนะครับ โอเค โอเคครับ โอเคเราวิ่งไปที่เมืองนั่นก่อน นี่ครับ part อย่างแรกเราต้องมาถ่ายกับ ไอ้นี่ครับนะครับอันนี้คือคลิปอันนี้คือปกพาส <gasps> แป๊บนึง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  F1 ทำไมล่ะ เอ้ยไอชอ ไอชอ ไอชอ ไอชอไอยายา ไอชาเคครับตาย มาเรายืนตรงนี้นะครับยืน ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ F5 นะครับ แล้วเราก็กด F1 นะครับนี่แล้วเราก็ ยืนไกลๆไกลนะครับยืนไกลๆนี่ตรงนี้ตรงนี้ แล้วเห็นถ้ำด้วยดิเห็นถ้ำด้วยเรามา สำรวจถ้ำนะเว้ยนะครับ เห็นแค่เสาอย่างเดียวโอ้ย จ้ะ ดินมาแล้วกัน โอเค ตรงไหนตรงนี้เหรอตรงนี้ก็ได้โอเคนะครับ F5 F1 F ถ่ายรูปกันในคลิป ถ่า <laughs> ยรูปกันในคลิปเลยนะครับไอ้ตรงนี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 ้ ตรงไหนตรงนี้เอาให้เห็นถ้ำดิวะ ทุบนี่ทุบหญ้าเยอะเลยทุบไปหมดเลย อีเปลือง คือ ถ่าย ในคลิปเราต้องถ่ายครับ เอ้ย ถ่ายปกกันจะให้เห็นกันจะนะครับเปิดได้เห็นหน้าจริง นี่เอ้ยทุบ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 ยากนั่นหน่อยยากยากยากทุบทุบทุบ นี่ซีดซีด เฮ้ยผมรู้วิธีการถ่ายใหม่แล้ว F1 ครับเหล็กเหล็กเอาเหล็กมาปาข้างหน้า เนี่ยเหล็กเหล็ก 3 3 3โอเค F ปาข้างหน้าแหละ ไปประมาณตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ เนี่ยนั่นแหละนั่นแหละ นี่ถือว่าสอนการทำปกคลิปไปเลยนะครับ เหล็กเหล็กนี่เหล็กเหล็กโอ้โห สวยครับ ลืม F1 ไม่ยังไม่สวยครับเหล็กมันใหญ่ไป เอาเหล็กมาย้ายตรงนี้ย้ายตรงนี้นี่แหละแหละโอเคครับ F1 F5 นี่แหละ นี่ ยิ้มข้างหน้าหน่อย นี่แหละ นี่แชะ แชะไม่ถือผิดถือ นี่ครับ นี่แล้วก็ชิปไหมชิปไหมไม่ชิป แชะโอเคครับได้ภาพแรกแล้ว มาครับ นะครับผมไปแคปที่หลังครับ ที่ภาพสองเราลงไปถ่ายกับเลวินข้างล่างนั้นกันครับ เฮ้ยไม่ภาพสองเราถ่ายกันนี้ก่อน ถ่ายกับไอ้นี่ เหมืองเล็กๆนะครับใกล้ๆนะครับ เหมืองเล็กๆนะครับ <laughs> ถ่ายกันให้เห็นในคลิปนี่แหละครับ เหมืองเล็กๆอะอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ จำได้ว่าเคยเจอนะครับมันมีเหมืองเล็กๆนะครับ เหมืองเล็กๆนี่ว่านี่นะครับเหมืองเล็กเหมืองเล็ก นี่เราถ่ายตรงนี้ถ่ายนี้ถ่ายนี้15โอเค ตรงนี้แล้วเราก็ถอดชุดครับถอดชุด นะครับแล้วเราก็ถือดาบนี่ถือดาบถือแล้วก็ถือทอช นะครับถือบล็อกถือบล็อก ถือถ่านถือถ่านถืออะไรเดียวไม่เอาถ่านแล้ว ถืออะไรดีวะถือโล่ถือโล่ ถืออะไร <laughs> ถือหินเล่นนะถือหินโอเคครับ นี่แคปแป๊บหนึ่ง นี่สวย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  นี่สวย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  แชะ โอเคครับมาเราไป F5 เราก็ใส่เกราะนะครับ นี่แม่งเป็นการหลอกลวงท่านผู้ชมนะครับ หลอกลวง นะครับนั่งทำปกกันในคลิปนะครับ นะครับ ป่า ต่อไปเราไปต้องไปที่ในเหมืองนะไปที่ในเหมืองนะครับเราจะ ไปถ่ายในเลวีนนะครับ นะครับแหม เลวีนเลวีนเลวีน เฮ้ยสเกลเลวีน skeleton นี่มันรับการตอบสนองทันทีเลยนะเมื่อกี้ ตีปุ๊บ เปลี่ยนมันถือธนูทันใดเลยอะ แม่งเท่ครับ เค ตรงนี้ป่ะ ตรงไหนอะที่มันเป็นเลวีเนี่ยลืมไปแล้วเนี่ย เจอแล้ว มาครับนี่มันจะ 5 ทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย อะไรวีนครับ เอ้ย เอ้ย จะตายโอ้ผมตายก่อนกลับแน่เลย เอ้ยแล้วทำไมตรงนี้มันเนี่ย มันมืดอะ ใครมาระเบิดวะเนี่ย มันต้องมีคนอื่นแล้วครับที่อยู่กับผมนะครับ โอเค F5 นี่ครับนี่ แล้วเราก็ถอดชุดด้วยถอดชุดด้วยครับจะได้เป็นเหมือนใน part นั้นนะครับนี่ แคป ไม่เราต้องนี้ด้วยF1 F1 แล้วก็เอาหิน diorite ไปปาไม่เอาหิน diorite ดิเอา stone พอ ปาตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน โอเคเรายืนตรงนี้ยืนข้างหน้าทอสนี่ครับแล้วก็ F1 แล้วก็ F5 นี่ครับแล้วเราก็ถือ2นะครับกด2ถือ pickaxe เดี๋ยวยืนกลางนี้นี่เลยครับแคป แชะโอเคครับไป โอเคไปเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับมาดูกันว่าตอนกลับบ้านผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะตายหรือไม่นะครับ ใครว่าตายนะครับ ก็สามารถส่ง SMS มาได้นะว่าผมจะตายหรือไม่นะครับที่ เท่าไหร่อ่ะ2868ดอกจันสี่เหลี่ยม98อะไรสักอย่างนะครับลืมแล้ว นะครับปล่อยไปเถอะนะครับโอเค ไม่ใช่ตรงนี้เว้ย มันได้ยินเสียงแมงมุมมาจากทางใน ทำให้ผมที่แทบจะใจทวาย ผมจะทำยังไงดีใครก็ได้ช่วยผมที แต่เหมือนจะทางเดินที่แสนไกล ผมจะทำยังไงดีถึงจะสามารถ รอดจากที่นี่ได้ จะตายหรือว่าจะอยู่ แต่ถึงผมจะตายแล้ว ผมไม่ได้ตั้งใจจะร้องเพลงเลยนะผมแค่พูดไปงั้นแหละนะครับ จะตายแล้ว โอเค โอ้ นี่ผมมาตรงแถวไหนเนี่ยผมลงแล้วเนี่ย มีเหล็กที่มือ โอเคเราไปตรงนี้นะครับ ตายซะไอ้เจ้าฆาตกร โอเคครับ อุ้ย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  มีสปริง ไปเรากลับบ้านดีกว่าครับตอนนี้เราวิ่งไม่ได้นะแต่เรามีใส่เกราะก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ถือโล่ด้วยนะครับกันเต็มที่อ่ะ เอาโล่มาใส่นี่นะครับนี่แหละ เวลามีอะไรตีเราจะได้กันทันครับ ถึงเราจะนี่ไม่ทันเราก็ขอกันให้ทันแล้วกันนะครับ วัว ไม่ดิคือ ถึงเราจะตีไม่ทันเราขอกันก่อนแล้วกันนะครับกันก่อนละกันด้วยนะ monster มันปรับให้ตีเร็วขึ้นนะครับใช่ป่ะไม่รู้อะแต่มันตีเร็วขึ้นมากเลยครับ skeleton นี่แบบเปลี่ยนมือไวมากครับ คือ เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรแกงแกงแกงเลย กด Tab มีผมคนเดียวไหมเนี่ยกด Tab ไม่ได้อีก เฮ้ย skeleton ตายแถวนี้นะครับ โอเค ไปนะครับ แบบนี้ โอเค มาถึงบ้านแล้วนะครับ บ้านแสนเละนะครับ ไม่ค่อยสวยเลยนะครับ เล็กไปด้วยนะครับ เล็กเกินนะครับ ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้เราก็จบไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับนี่เรา <gasps> บทจะจบตั้งแต่นานแล้วครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วได้นะ แต่เราไปถ่ายปกคลิปนะ โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้บายใจอีกกำอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนด้วย